มาครับก็มาอยู่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปเปิดอีกนะ ก็คือจะเอาไอ้นี่นะครับโล่เนาะ เอาโล่นะครับคือโล่มันดีมากเลยนะ น่าจะกันพวกเนี่ยครับ warp อ่ะคือแบบว่า warp นี่คือเจอโล่นี่คือจบเลย มาครับร้านค้า จะได้ปะวะเนี่ยร้านค้าเดี๋ยวผมขอเคลียร์กล่องไอ้นี่ก่อน มันไอ้นี่เนาะเยอะนะครับ 9,000 เพชร 9,450 เดี๋ยวผมจะซื้อสักประมาณสัก20กล่องก็แล้วกันครับ18ไม่ได้20กล่องเลยก็แล้วกันนะ ประมาณไอ้นี่เนาะ20กล่องครับ1ถึงปะวะเนี่ยพูดถึง2ถึงอยู่แล้วครับ3กล่อง4กล่อง มันต้องมีครับ5กล่อง มันต้องมีเพราะว่ามันกันนะ6 7มันกันได้นะครับ มันแบบกันวาร์ปอะ8กันพวกแบบไอ้นั่นเนาะ9ตัวที่แบบใช้ก่อนะ11ใช่ไหมวะเนี่ย12 13 14เดินหน้าถอยหลังก็ดีนะ15เหมาะกับพวกแบบ16แบบตัวดูดล้มเงี้ย17ขังอ่ะ18 19 20กล่องผมว่ายังไม่น่าได้นะครับ ความคิดส่วนตัวเนาะ มาแต่ลองก่อนไง จี้เครื่องรางครับ นี่ไงกดข้ามเลย ใช่ไหม ดูกันครับว่าใช่หรือเปล่าครับ ถ้าแบบไม่ได้ก็อาจจะไปใช้ลูกอมดาวซื้อเอานะครับ10,000 กว่าเงี้ย <laughs> 10,000 กว่าก็น่าจะได้แล้วแหละมาทำจี้ก่อนดีกว่านะครับ ตัวมันก็เดี๋ยวค่อยนี่เนาะ ลองทำจี้ให้มันครบๆก่อนนะครับ ID นี้คือยังไม่มีของกันนอกจากไอโดนก๊อปปี้เลยนะ อาสีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ warp มันนี่จริงๆครับ ใส่ warp กัน warp แบบไอ้นี่สองแบบกันเนาะแล้วก็โดนก๊อปปี้นี่คือ15ชิ้น โอ้โหจริงปะเนี่ย โคตรน้อยเลยครับพระเจ้าช่วยแล้วนี่ได้อะไรอ่ะ ป้ายไม่ขายเหรอ เอฟเฟกต์เมื่อฝ่ายตรงข้ามซื้อต่อพื้นที่ของฉันจ่ายค่า พื้นที่คูณ30ให้แก่ โอ้ป้ายไม่ขาย ตรงข้ามแบบโอกาสข้ามผ่านทางโอกาส 70% ซื้อต่อฝ่ายตรงข้ามคูณ6 46% เมื่อมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ก็ โอ้หมวกกันวิกนะครับ โอ้โหทำไมมันน้อยจังอะ เฮ้ยอันนี้มันน้อยไปนะเนี่ยน้อยไปนะครับ คือ15ชิ้น15ชิ้นนี่คือไอ้นี่เลยนะเนี่ย โอ้แล้วจะปิดเว้นได้ปะเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นเลยเหรอวะ เฮ้ยทำไมไอดีนี้มันเยอะจังอะ ไอดีที่แล้วไม่เห็นเยอะขนาดนี้เลย นะ เอาแล้วไงครับ 9,450 ไม่รู้ว่าผมใช้ลูกอมดาวซื้อครับ 13,000 ซื้อเลย โอ้โห ไอ้กวก ไม่ได้จริงเหรอวะ อย่าบอกนะ เป็นเล่น พระเจ้ากล้วยครับ17ชิ้น17ชิ้นครับเฮ้ย16ไอ้งอ อีก4ชิ้น โอ้โห อีเวนต์หมดวันไหนอ่ะ โอ้โหอีเวนต์หมดวันที่10เฮ้ยไม่ใช่ดิเดือน10วันที่27 24 25 26โอ้โหจะทันเหรอวะ นะครับ ทันไหมวะเนี่ย บัตรผ่านไง กลัวอะไรอะครับ ยังไม่ อยากเติมอะ มันจะทันไหมอะแต่ว่าไอ้นี่ก็ใกล้นี่แหละนะ เดี๋ยวไปเล่นเอาพงเอาเพชรก็น่าจะทันนะครับ โอ้โหแม่งปิดอย่างยากอะถ้าไม่ได้เติมไม่นั่น3ชิ้นมานะ โอ้แม่งปิดยากมากถ้าเติมไม่นั่นมาก็คือแบบปิดได้พอดีอะ 9,400 อะแต่ไอดีนั้นก็คือแบบ ไอดีหลักนี่คือแม่งทำไม่ได้ไงก็ไม่รู้อะ